ก็จะมาดูนะคะ โชว์หน่อยครับ ก็วันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่อง Mammam Channel นะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ลงคลิปกินไม่ได้ลงคลิปรีวิวนะคะ วันนี้ มารีวิวการดีดพิณที่ถูกต้องค่ะ ทำไมทำดี อ๋อทำตามโทรทัศน์อ๋อนี่ไงทำตามโทรทัศน์นะคะ ทำตามโทรทัศน์เริ่ม นะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะการรีวิวของเรานะคะ ดูคน ปกติเราจะรีวิวการกินอาหารการ แบบว่าการกินการ รีวิวแบบพวกผลไม้พวกของกินอะไรอย่างนี้เนาะวันนี้มารีวิวแบบแปลกๆหน่อยนะคะ <laughs> ก็ไม่ได้ทำ YouTube นานแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้แบบว่าถ่ายคลิปลงช่องนานแล้ว ทุกคนอาจจะดูแต่คลิปเก่านะคะ เขาขยับแล้วนะเขาขยับแรงแล้วนะดูตามเขาหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็น การที่แบบว่าทำสวิงอะเนาะที่ไว้แบบว่าหาปลาหา ปูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้อยู่ที่ช่อง
ไม่ได้หลายค่ะพี่น้อง
115นะคะ PSI 115นะคะ อยากไปกดดูแล้วก็อาจจะทำตามแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือเขาดูตลอด ยายเปิดนะคะ ยายเปิดแล้วก็เนาะเขาก็จะจับพิณมาแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมาดีดนะคะ ดีดตอนเวลาเขาแบบขยับตัวก็จะขยับตามเขาก็จะแบบว่า เหมือนมีความสุขอะนะคะ เสร็จแล้วสวัสดีครับก่อน มาอีกแล้วนะไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว ไปเลย เริ่ม นี่ พ่อกับลูก ไม่ใช่กับหลาน พ่อกับลูก เนี่ยพ่อเนี่ยลูก เนี่ยไม่ไง ฮะ ลูกพ่อซ้ายหน่อยกับแม่
น้องน้องไก่คงที่
อ่ะ
ตรงหน้าเขา
เอ๊ะ
ขายประจำ
เขาทำยังไงเขาทำยังไง ดูด้วย
ข้าวเหนียว
เออ เขายังไม่ขยับเลย ยิ้มด้วย ยิ้มเหมือนเขาด้วย เออไม่ยิ้มก็ไม่ยิ้ม
ทุกวัน อยู่ปั๊มน้ำมันวันนี้ไม่เห็น พี่เคยพูดกับน้องหวังได้เงินได้ทองแล้วจะจองเนื้อเย็น
ซูมไปเลยจ้า
แต่วันนี้พี่จึงหายไม่เห็น น้องรอเช้าเย็นไม่เห็นพี่แม่เนา
ถ้ามาอีกเพลงหนึ่งก็ต้องทำอีกนะ
ด้วยกัน ว่าพี่ออกงานแล้วพี่เจ้า น้องถามว่าออกเมื่อไร เขาบอกว่าไปแต่วันเสาร์ พอน้องรู้ข่าวคราวนั้นความสุขเราคิดถึงข่าวสองเรา
แม่เฒ่ากับลูกเคย
คำพูดที่พี่ว่าซึ้งมันก็ยังฝังตรึงก่อนที่เคยหยอกเย้า มาวันนี้พี่มาลืมแฟนเก่า
เขาขยับยังไง ขยับพิณขึ้นขยับพิณลงตามเขาด้วยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อยู่ปั๊มของเรา สาวคน
เห็นไหมนะ
ตาม
เออ หันหน้าหน่อยครับ หันหน้ามาดิทางนี้หันหน้ามาดิทางนี้
สวัสดีค่ะ เมื่อนี้มาในแนวของย้อนยุคแล้วค่ะเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะที่
โอเคนะคะเราก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายฝากติดตามช่อง Mammam Channel ด้วยนะคะ
มาไล่ ออนไลน์ ให้กับแม่ทองใบ
เดี๋ยวอาจจะทำคลิปใหม่ๆมาให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย